ได้ อย่างท่ามกลางความแตกต่างทางความคิดอย่างที่เป็นอยู่ครับอย่างที่เป็นธรรมและสันติตัว ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเจริญแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเจริญก้าวหน้าทางวัตถุอย่างเดียว ตรงกันข้ามครับท่านผู้ฟังครับ การใช้เหตุผล การยอมรับเป็นตรรกะ การให้ความสำคัญกับการมอง การเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายคือธรรมชาติของโลกและสังคมมนุษย์ครับ เป็นสิ่งสำคัญทางปัญญาต่างหากนะครับที่มันดีกว่าความเจริญทางวัตถุ ถ้าปัญญาเจริญแล้วนะครับแน่นอนวัตถุก็จะตามมาพัฒนาด้านอื่นก็จะตามมาแถมมากมาย แต่ถ้าเรามีการปิดปากปิดความคิดมีการเซ็นเซอร์เนี่ยมีการบังคับข่มขู่ให้อยู่ในกรอบกำหนดที่กักขังไว้ สิ่งนี้คือต้นเหตุ สำคัญของความหยุดนิ่ง จะหยุดนิ่งจะล้าหลังจะแร้นแค้นจนเลยเถิดครับถึงการล่มสลายของสังคมได้ ท่านผู้ฟังครับแสงสว่างของไฟฟ้าจะบ่สามารถเกิดขึ้นได้ครับบ่สามารถถ้าบ่สามารถได้รับการแพร่กระจาย แจกจ่ายความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ไปทั่วโลกได้ ถ้าหากคนที่กึดกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้รับการคุ้มครอง จากแสงสว่างทางปัญญาที่มาพร้อมกับเสรีภาพทางความคิด ทางการแสดงออก สมัยก่อนมนุษย์ครับคิดค้นไฟขึ้นมาเนี่ย แน่นอนมันไปขัดแย้งกับความเชื่อของ ความคิดโบราณว่าไฟพระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับคุณจะแปลงไฟฟ้าได้อย่างใดครับถ้าป่านนี้คนยังคิดอย่างนี้ครับผมเชื่อว่า ทุกวันนี้เรายังจุดเทียนกันอยู่นะครับเรายังต้องก่อไฟกันอยู่ ดังนั้นแสงไฟก็เหมือนกันครับแสงไฟแห่งเหตุผลนะจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์ยิ่งกว่าแสงไฟฟ้า แสงไฟแห่งปัญญาครับจึงเป็นแสงไฟที่ถือว่าเป็นดวงสำคัญ ที่เราต้องจำเป็นให้ มันอยู่คู่กับเราครับต้องยึดมั่นถือมั่นต้องดูแลรักษาเพื่อให้มันมอดดับ ถ้าเราอยากต้องการดำรงชีวิต ร่วมกันอย่างสงบเสรี ตราบใดครับที่แสงไฟแห่งเหตุผลยังคงมีช่องทางช่องทางในการสื่อสารยังมีช่องทางในการส่องสว่างเนี่ย ความหวังยังมีครับ ความหวังที่สังคมจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานาประการไปได้ก็ยังคงต้องเรืองรองอยู่เสมอ เพลงนี้นะครับ เธอจะไม่มีวันเดินลำพัง เป็นเพลงที่ได้รับการแนะนำเข้ามาครับจากพี่สเวนก้า จัดให้ครับเพลงของโป่งหินเหล็กไฟครับเธอจะไม่มีวันเดินลำพัง ก็เป็นเพลงที่แนะนำเข้ามาจากพี่สเวนก้านะครับ รายการผมก็สามารถแนะนำเพลงเข้ามาได้ครับคือขอวันนี้ได้ฟังพรุ่งนี้ท่านผู้ฟังครับเมื่อกี้อู้ค้างไว้เรื่องราวของการเปิดช่องให้กับเสรีภาพทางความคิด เปิดช่องกับแสงสว่างทางความคิดครับ เพราะว่ายังมีช่องอยู่เสมอนะครับแม้แต่ในความมืดมิด ในยามนี้ที่ประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมีช่องแสงสว่างให้เรา สามารถเปิดได้ครับเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามจะตอนนี้อาจจะเป็นที่ว่าถ้าจุดเทียนไว้เนี่ย เราอาจจะต้องใช้มือป้องแสงไฟหน่อย <laughs> เพื่อจะไม่ให้แสงไฟนั้นเล็ดลอดออกไปจนเผด็จการเห็น แต่เราต้องส่งมอบกันอย่างลับๆนะครับค่อยๆส่งมอบไฟแห่งเสรีภาพให้กัน ส่งมอบเมื่อกันจากมือต่อมือครับอย่างลับๆสักวันหนึ่งครับถ้าแสงไฟมันสว่างมากพอเนี่ยเราอาจจะบ่ต้องแบบลับๆแล้วนะครับต่างคนก็ต่างจุดแสงไฟแห่งเสรีภาพแล้วออกไปยืนหน้าบ้านชูขึ้นเหนือหัวแต่ละคนเลยฮะ ถ้าเรามีจำนวนมากพอนะครับ ต้องย้ำว่าถ้าเรามีจำนวนมากพอแต่ถ้าเรามีจำนวนน้อยๆเนี่ยเราจุดแล้วเราไปชูเนี่ย ก็อาจจะสามารถทัดทาน กระแสลมแห่งเผด็จการได้ครับที่มันจะพัดไฟให้ดับ เริ่มต้นนะครับที่เฮาก่อนครับอย่าไปกลัวนะครับถ้าเฮาถ้าเฮากลัวมากเฮาก็ยิ่งสูญเสียปัจเจกภาพของตัวเก่า ขนาดเนี่ยคนกึดเหมือนกันครับยังมีอันตรายได้นะ <laughs> บ่ต้องว่าคนที่กึดต่างนะฮะคนกึดต่างอันตรายอันตรายเยอะฮะคือถ้าเกิดกลัวจนล้นลานนะครับก็คือเป้าหมายของเผด็จการยุคใหม่เพราะว่า ความกลัวเนี่ยเผด็จการชอบเพราะคนที่กลัวเนี่ยจะไม่สามารถกล้าใช้สติปัญญาของตัวเก่า และกล้าแม้แต่จะรู้สึก ฟังครับมีภาษิตฝรั่งกล่าวว่าแม้แต่พระเจ้าก็เปลี่ยนอดีตมาได้ แต่เหมาเจ๋อตุงครับสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนมาแล้วนะฮะพระเจ้าเปลี่ยนมาได้แต่เหมาเปลี่ยนมาแล้วนะ เหมือนกันครับฮิตเลอร์สตาลินจอมเผด็จการก็เปลี่ยนมาแล้วเหมือนกันครับ แน่นอนครับเผด็จการในโลกยุคใหม่ปัจจุบันนี้ก็พยายามทำอย่างเดียวกันเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งครับของเผด็จการก็คือว่าอุดมการณ์ อ้างอุดมการณ์อย่างพร่ำเพรื่อเลยนะครับเป็นอุดมการณ์ที่สามารถกุมอดีตปัจจุบันและก็อนาคตของมนุษยชาติไว้ได้หมด บอกว่าเชื้อชาติที่เป็นนายเนี่ยย่อมสามารถกำหนดความเป็นไปได้ของโลก ตั้งแต่อดีตนะครับกำหนดอนาคตของโลกว่าเป็นอย่างไร ชนชั้นครับหรือว่าการต่อสู้ทางชนชั้นนะครับมีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ย่อมกำหนดว่าชนชั้นใดจะกลายเป็นชนชั้นปกครองในอนาคตได้ เรียกว่าในแง่นี้ครับปฏิการเบสเซตนะครับจึงไม่ได้เพียงทำให้คนสยบยอมจนหมดตัวเท่านั้นนะครับ ยังให้คนสยบยอมเพื่อ ปฏิการเบสเซตจะได้สร้างคนแบบใหม่ขึ้นมา สร้างคนแบบใหม่ขึ้นมาครับใครที่หัวแข็งจะกำจัดถูกกำจัดออกไปเขาต้องการสร้างบล็อกใหม่ขึ้นมา ทั้งคนนะครับถ้าเราปราศจากเสรีภาพจึงเป็นได้เพียงแค่วัตถุดิบ สำหรับการสร้างสังคมใหม่ของเผด็จการเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครับคนจึงมีค่าตัวมันเก่านะ ประเภทที่ ที่มองไร้ค่าเนี่ยชนชั้นไร้ค่าครับก็จะมักถูกจับไปลมแก๊สนะครับ ถูกมักจะไล่ให้วิ่งไปหนาวตายครับอย่างเช่นในอดีตครับอ่ายิวหรือว่าไซบีเรียเนี่ย เอาไปทำปุ๋ยก็ได้ ประเทศไทยก็ไล่ออกนอกประเทศไปเหียนะครับเอาไปขังลืมก็ได้ หรือว่าเอาตัวตนของตัวเก่าของคนมาประจาน มาประจานมาประนามอย่างก็แล้วแต่ หลายครั้งครับเขาจะมักจะอู้ถึงเรื่องราวของการไหลของข้อมูล ว่ากันว่านะครับปัจจุบันแตกต่างจากอดีตเรื่องราวของข้อมูลน่ะ เผด็จการเองก็คิดเหมือนกันนะครับจึงมีความพยายามจะปิดกั้นข้อมูลข่าวสาร แต่ลำพังแค่ต่อสู้เรื่องข่าวสารอย่างเดียวเนี่ยบ่เพียงพอครับที่จะจะสร้างคออำนาจเผด็จการได้ที่สำคัญกว่านั้นคืออุดมการณ์ครับ ไม่ใช่ว่าเราแค่เปิดข่าวสารอย่างเดียวแล้วเราจะสามารถทำให้เผด็จการล้มคลืนได้บ่ใจนะครับเขาต้องเปลี่ยนอุดมการณ์ของคนตัวเองเพราะว่าเผด็จการเนี่ยใช้ความสำเร็จในการครอบงำอุดมการณ์ของเผด็จการครับใส่หัวคน เข้าถึงหัวใจของคนแล้วนะครับคือสาวกคลั่งไคล้ศรัทธา ไม่ได้นะครับถ้าเราไปเล่น Facebook นะแล้วเราไปตั้งกระทู้เกี่ยวกับเรื่องของ บุคคลที่จะแตะต้องมาได้นะครับ สถาบันกษัตริย์อย่างไรแล้วแต่เนี่ย คือมักจะมีคนบอกว่านะครับคุณไม่ได้เรียนหนังสือหรือนะฮะ ครูบาอาจารย์คุณไม่ได้สอนหรือนะครับบ่เคยร้องเพลงชาติบ่เคยเคารพธงชาติตอนเช้าแปดโมงเช้าหรือนะฮะ ตรงนี้ครับเขามักจะเอามาอ้างว่า เขาได้เรียนมา ได้ร่ำเรียนมารู้มาอย่างอี้นะ เราต้องทำอย่างไรให้เขารู้ว่าอุดมการณ์หรือว่าแบบเรียนตำราที่เขาเรียนมานะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเป็นการพรอพากันดา ต้องมีการแบ็คพรอพากันดานะครับมีการเปรียบเทียบอย่างเช่นมีคนเข้าใจว่าที่ญี่ปุ่นครับที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันน่ะสามารถสร้างรถไฟความเร็วสูงได้หลายสาย เพราะว่า ผู้นำของประเทศนั้นกดขี่นะครับกดขี่ประชาชน ทำให้มีเงินมากพอนะครับจะไปสร้างรถไฟความเร็วสูงได้ประเทศไทยต้องพอเพียงไว้ก่อนนะครับประจำเป็นของเรานี้นะครับ กู้มาเป็นหนี้เป็นสินไปถึงห้าสิบปีว่าอย่างอ้านนะ ในการพยายามจะสร้างอุดมการณ์ชาตินิยมครับความรักชาติเข้าไว้ ท่านผู้ฟังครับคำว่าชาตินิยมเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ ผมก็ชาตินิยมเหมือนกันครับแต่ผมไม่ได้ฮักชาติแบบมันนะฮะ <laughs> ก็คือก็คือว่า คือรักแบบกูอ่ะบ่ได้รักแบบมึงอ่ะอุ้ยง่าย คือชาตินิยมของผมหมายความว่าคือเปิดทุกคนสามารถใช้สติปัญญา แล้วก็ใช้ปัจเจกภาพของตัวเก่าได้นะครับเป็นคนภาคในชนชั้น ไม่ใช่ว่าไปไปฮัก เชิดชูอุดมการณ์ของ ชนชั้นปกครองอย่างเดียวนะครับคือบรรยากาศพยายามจะบังคับว่าต้องรักชนชั้นปกครองนะว่าอย่างอั้นนะครับใครบ่รักจะถูกติดคุกเนี่ย ดังนั้นครับบรรยากาศพยายามจะสร้างความรักชาติขึ้นมา ความรักชาติที่บรรยากาศสร้างคือว่าคือเกิดภาระผูกพัน มันผิดครับผิดหลักครับเพราะชาตินิยมครับได้มุ่งจะสร้างสังคมแล้วก็มนุษย์ชนิดใหม่ขึ้นมาเหมือนชนชั้นนิยมครับ บรรยากาศมักจะอาศัยคำว่าชาตินิยมน่ะ เข้ามาแทรกแซงชีวิตผู้คน แล้วก็มอบภาระอันยิ่งใหญ่กับประชาชนครับคือ ต้องปกป้องชนชั้นปกครองไว้ อย่าให้ใครมาวิจารณ์อย่าให้ใครมาทำร้าย อย่าให้ใครมาคิดต่างจากนี้ ใครคิดต่างต้องกำจัดมันนะครับต้องไล่ ต้องประจานต้องล่าแม่มดท่านผู้ฟังครับเกาหลีเหนือเนี่ยสามารถควบคุมข่าวสารข้อมูลได้แต่ก็ยากขึ้นแล้วนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้มาตรการอย่างเดียวกับที่ทรราชใช้ แต่ว่าคำว่าทรราชนะเป็นคำที่ล้าหลังไปแล้วครับโลกสมัยใหม่ ที่ไทยเองเหมือนกันครับประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหรือว่าระบอบเก่าที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับจะฮ้องจื้อได้ก็แล้วแต่ครับกษัตริย์นักปรัชญาอย่างแล้วแต่ครับจะไปธรรมราชาก็แล้วแต่นะ คือ นับวันครับก็นับจะเป็นระบอบที่ล้าสมัย คงจะตั้งอยู่ในโลกสมัยใหม่ได้ยากครับ นอกจากจะวิธีเดียวคือใช้การปราบปรามอย่างรุนแรง ใช้อำนาจกดหัวไว้ครับ แต่พอปราบปรามปุ๊บนะครับก็ทำให้ภาพกษัตริย์นักปรัชญาภาพของธรรมราชา หายไป จะทำอย่างใดทีนี้ฮะ ท่านผู้ฟังครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ ก็ต้องปกป้องความเป็นปัจเจกชนต้องแสดงออกครับร่วมกันทั้งสังคมนะครับแล้วก็ต้องร่วมกันเสียสละปกป้องรักษาแสงไฟแห่งปัญญาไว้ รักษาแสงไฟแห่งความคิดไว้ครับ แล้วก็รักษาการแสดงออกไว้ด้วยกัน บางคนเครียดครับตอนนี้ผู้ทำอย่างครับวันๆไปไหนเลยนะฮะนั่งกันหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะฮะนั่งหน้าจอแท็บเล็ตหน้าจอสมาร์ทโฟน บดีนะครับท่านผู้ฟังครับในช่วงที่เราเจอสถานการณ์อย่างนี้นะผมแนะนำว่าเราควรจะไปพบปะกัน ไปอู้จากันตามร้านกาแฟก็ได้ครับไปนั่งอู้กันครับเรากินกาแฟอู้กันได้ครับไม่ใช่เรื่องเสียหายครับไปแสวงหาแนวร่วมอู้จากันได้พบปะกันห้องดีกว่าครับจะไปคิดว่าเอาละชั่วโมงนี้มันอันตรายฉันอยู่กับบ้านนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อย่างเดียว มาสนโลกดีกว่าครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาจจะถดถอยได้ฮะ ดังนั้นครับเราต้องแสดงออกร่วมกันนะครับ ถ้าหากสมาชิกส่วนใหญ่ในสังคมเราทำได้เมื่อใดเนี่ยเชื่อมั่นว่าสังคมไทยบัจใจสังคมเผด็จการ
เดินทางท่อง
บัจใจสังคมลัทธิที่มืดบอดครับทางเหตุผลแต่ถ้าว่าสังคมไทยครับเป็นสังคมที่เสรีปกครองในระบอบประชาธิปไตย
มันเดินทาง
แล้วก็ความเป็นคนไทยนะครับสามารถจะ
ไม่
สร้างความภาคภูมิใจภาคภูมิใจครับในสังคมโลก บัจใจภาคภูมิใจเป็นประเภทว่าประชนะและชูรูปบัจใจนะฮะก็คือภูมิใจว่าเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
ไม่มี
ใจคือไข่บอกงูนะครับไปแถลงที่ ยู เอ็น นะครับไปภูมิใจแบบเงียบๆคนเดียวเนี่ย
เตือน
ทั่วโลกเป็นหัวเราะเยาะใส่ เราต้องทำให้เกิดเสรีภาพนะครับต้องทำให้เกิดแสงไฟแห่งเสรีภาพแสงไฟแห่งความคิดนะครับและเมื่อใดครับที่แสงไฟแห่งการแสดงออกถูกรีให้มันดับลงเนี่ย เราต้องกอบกู้ ให้หลุดพ้นนะครับจากกำมือของผู้คนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อปัญญา
ไม่ต้อง
ต่อความก้าวหน้าของสังคม
ไม่ต้องห่วงอันใด เจอทั้งทุกข์ทั้งสุขเราเอาไงเอา
สังคมครับที่ได้รับการปกครองด้วยความเป็นธรรมบ่จำเป็นต้องหวาดกลัวความจริงครับบ่จำเป็นต้องปิดบังความจริงบ่จำเป็นต้องกักขังคนที่คิดเห็นต่างบ่จำเป็นต้องใช้คำว่ากบฏนะครับปรักปรำสมาชิกในสังคมเดียวกัน ที่มอบเสรีภาพทางความคิดนะครับและการแสดงออกให้อย่างหมดจด กับสมาชิกในสังคม สิ่งนี้ครับจะทำให้รู้ว่าต้นตอที่แท้จริงครับภาพที่แท้จริงของสังคมนั้นเป็นเช่นใด คมไทยครับบอกว่าเฮานี่กำลังปรองดองกันอยู่ครับ ไทยรักสงบครับกำลังจะเป็นว่าคืนความสุขเนี่ย ต้องอย่าปิดกั้นนะฮะ คุณไม่ปิดกั้นว่าห้ามอู้ว่าคืนความสุขเนี่ยไปทำโพลที่ไหนกับบอกโฮเนี่ยโพลที่ประเทศไหนกับบอกโฮบอกว่ามีความนิยมถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ามันหัวใจนะฮะ
คนทุกข์ไม่นิ่งเฉยมันยื่นมือเข้าไปช่วย คืนนี้เหน็บหนาวเหมือนคราวก่อน เย็นย่ำเย็นสะท้อนให้คิดถึง คืนข้างกองไฟหน้าหนาวหนึ่ง มันนั่งรำพึงว่าหนาวเหลือ เวลาที่เหลือน้อยลงไป กูควรมีกองไฟบ้างสักกอง จึงเดินมุ่งตามดวงแสงเรืองรอง ไม่กลับมาอีกเลย มันไม่กลับมาอีกเลยโอ้ยฉันมี
ผู้ฟังครับเราจะพิสูจน์ได้ว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการครับง่ายๆเลยนะครับ เรานะครับมีทัศนคติและความเชื่อว่ามนุษย์บอกว่าจะมีเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ใด ก็มีความดีพอมีจริยธรรมมีคุณธรรมมีความเก่งมีความรู้มีความสามารถ จะเป็นชนชาติใดอย่างก็แล้วแต่ครับชนชั้นใดก็แล้วแต่ ก็สามารถปกครองเผ่าพันธุ์ตัวเก่าได้ครับไม่ต้องเป็น ชนชั้นเทพอย่างเดียวนะฮะส่วนคนที่คิดว่าคนที่มีลักษณะ ความเชื่อว่ามนุษย์โง่เขลาเห็นแก่ตัวไร้ความสามารถ ด้วยการศึกษาอ่อนแอยังไม่สามารถปกครองได้คนนั้นคือเผด็จการครับ Tomorrow ครับเพลงของยุโรป ยุโรปนะครับเป็นเป็นวงดนตรีจากสต็อกโฮล์มสวีเดนครับ เล่นแนวฮาร์ดร็อก แล้วก็แนว grey metal ครับก็โด่งดังนะครับที่สุดคืออัลบั้ม Final Countdown คงรู้จักกันดีนะครับในอัลบั้มนี้ เพลงนี้ครับ Tomorrow ก็ถือว่าดีเจจัดให้ท่านฟังทุกท่านฟังเลยครับ เวลาที่เราต้องการกำลังใจเช่นนี้นะครับ ถามว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นไหม คุณจะอยู่ข้างๆฉันไหม และตอนที่โลกกำลังล่มสลายลงไป และในช่วงเวลาทั้งหมดของเรา ยังจะคงเหลือในจิตใจของคุณ